สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกมลิเกตนะครับในคลิปนี้จะพาไปลงโกลเดตนะครับแบล็กสเน็กนะพอตัวนี้ก็จะแพ้ทางท่านบางนะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันอ๋อเหมือนเดิมนะครับผมเอาแค่มันพอผ่านไม่น่าเกลียดนะครับผมไม่ได้กะจะมาทำแต้มให้มันสูงอะไรนะอ็ลุยเลยทีมแรกนะครับอันนี้เลยนะครับสำหรับผม เดี๋ยวตัดไปลันที่ผมผ่านไม่มั่นใจว่าจะต้องหลีไหมนะเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับออโตไปายาวกว่าอ๋อยิงลูกม่วงดว้วย ไม่งั้นจะโดนสแตกผิดสุดท้ายการตายจะสูงขึ้นก็ที่รู้สึกว่าจำเป็นผิวัวหนึงนะ่งับว่าบอสมันมีท่าตีทะลุกำบังเยอะนะหลายท่าเลย ก็คือท่าเนี้ยท่าเนี้ยมันกำลังต่อนี่ท่าเนี้ยแล้วท่านี้เป็นท่าพลิินถ้าเกิดคุณโดนมิสไซส์ติดตอนนี้แตกเยอะๆก็คือโดนลูดทีเดียวตายเลยนะครับพระความแรงมันขึ้นกับสแต็ปมิสซส์ที่โดนกเปน ตงนี้ก็ยิงมแดงนะครับวุงเท่าท yes. ี่ลองถ้าเอาสก๊อนแลนเชอร์ยิงตรงต่างเนี่ยทีเดียววงแดงไรงนี้ก็เคลียร์ได้แล้วก็กลัวไม่อยากสมเสียงตามนั่นแหละคือต้องยิงไล่ แคตโจนดนไปตีหนึ่งมั้งแต่ทีนี้มันก็จะเหมือนเห็นว่าบางบุคคลนะครับสามารถที่จะไม่สนปิดสายแล้วก็ยังยืนอยู่ได้ซึ่แต่ผมก็อยากเสี่ยง ถ,ถ้าทำได้อย่างนั้นมันก็ดีก็คือทำให้คุณโฟกัสการทำดาเมจได้มากขึ้นนะครับเราไม่ต้องไปสนใจเลยถ้าไม่ตายก็ทำอย่างนั้นได้ไม่อยากเสียนะครับ แต่ตรงนี้มันเหลือเวลาไม่เยอะล่อให้ออโตยิงเลยนะครับแต่ว่าของเรคมก็จะตายนยู่ในมันวิเ่รัก้ ดูดเมิตามนี้นะครับทีมแรกนะต่อมาทีมที่สองนะครับผมจะใช้ตามนี้นะเดี๋ยวผมตัดเวลาที่ผมหาดเหมือนเดิมนะครับ เ <ง ains> อลูกบอส <ง ains> <ง ains> เออเอีรู้สึกบอสมันไม่มีคอนะครับตรง <ains> นี้คอการเมกคไม่มีหลังๆบอสท,ที่ออกมาไม่ไม่มีคอตัตัว

ไทีมนี้เนี่ยเฮียโอก<อ>าสตายจะสูงนะครับก็ก็ไม่เป็นไรโดนทีเือนหายไปแล้วเ anyway. ท <wh> ่าไหมดเรียบร้อยยิงล่วงไปแล้วนะครับกอตามพาดนะ

าดาเม่ดาเมานเมลาพี่สูงกว่าอเอะาจจะเพราะไอ้ตัวคุณซีเนี่ยผมไม่ได้อัพเกียร์มาไม่ได้อัพเลเวลเกียร์นะครับ่อมาทีมที่สามนะพอตังนีอยู่เลยเดี๋ยวตัดไปร้านที่ผมหาเหมือนเดิมนะครับ アーカー <laughs> 楽しいですもう一度行くぞ <laughs> なたのンオ号、ー全力で行きます ちょっと待っててくださいね。一撃で切っっってててやろう <laughs> どどななちょっと待っててくださいね <laughs> どうこ痛いねよ

ประเอยเหือนกันละไวเอะอ้ลไประมาณเจ็ดต่อเยเห,ม,หมืนกันะากาไหม,มติดล้เหม,มือนกันนะ้โอ้ยล้าละโอ้ยลละโยลอยละยล่อยะโอ้ยละโอยะโัยละโอยละลล 味方です <laughs> <laughs> 夜のおれを待っている幸運はいつも私たちの味方です <laughs> 飛びかかれ ม่งมันหลบไปสายแต่วงนะเด็กน้องแม่งแล้วกัเอมิเลียยิงยากแต่แรงเลยแ,แรงอ๋อเอาออกแค่พอกผ่านเอมี่บอกไปอนเนี่ยยิงตรงกลางปุ๊บได้เลยผมบอกให้เอมิเลียยิงได้

たくさんあるねパーティコーンは一連のフェイクは呼び方ですごめんなさいバたいでそうですよパーコーンは私たちの味方です ยังได้แปดร้อยยี่สิบาจากฟนอะดูว่าเอมิเลียทำได้สูงกว่าไป ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมช็อตกันนะจะตัดไปรานที่ผมผ่านนะครับสังเกตว่าทีมช็อตกันรอบนี้จะเป็นเมตาเก่านะครับไม่ได้ใช้คู่ตาเพราะผมเอากระต่ายไปลงในทีมเนี่ย

ผมต้องเอาโซดามายิงวงแดงตอนเฟวงแดงเยอะๆนะแรงกว่าเอายอะเอาตัวอื่นยิงมันเป็นสายซับิงไม่เแรงกว่าาโยอเอาตัวอื่นยิงมเป็นสยับมันยิงไม่ค่อยเขา้า おやつ食べるかおやつ食べるかおやつにおいで。<music>

<Okay. S 2> โอเคเนมไลอนมดแปดร้อยกว่านะครับโซดามานำเลยร้อยหกสิบสุดท้ายได้เท่าไหร่สี่พันสามโอเคผมพอใจละแค่นี้แหละนะครับเอามาแชร์ให้ดูกันอ๋อขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสวดีทุกคนครับ